โอเคครับคุณผู้ชมนะฮะก็
สวัสดีครับ
ไม่ได้ประชุมอะไรนะวันนี้เราจะมาเล่นวางบอมกันแต่ว่าเรามีกติกาพิเศษซึ่งผมได้กำหนดเอาไว้มอบให้เด็กภายในแคลนได้ฝึกซ้อมกันซึ่งกติกาพิเศษก็คือ
แบบแล้วได้
30 วิ 1,500 พง30 วิ game ต้องจบถ้าคนในแคลนทำไม่ได้พวกเขาจะซวยทันที แตกไปหนึ่ง
บินไปแล้ว
เอาไอ้สัตว์
เอาให้จบนะเว้ย
อยากเล่นด้วย
ตายหนึ่ง เหลืออีกกี่วิ10 วิสุดท้ายใครไม่ตายซวย10 วิสุดท้ายใครไม่ตายซวย6 5 4 3 2 1 0นับชื่อมามีใครน้องนัทเอโซฟิลนี่คือบุคคลที่ไม่ตาย
โอ้ยเยอะ
กูกำวะ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
ใช้ไม่ได้ game ยังช้าไป
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไปยาวกันทั้งนั้นเลยทำไมมึงไม่มาทำ
ก็เขาประชุมอยู่นี่
พานายอำเภออยู่
เอายังเอ๋ออยู่ยังเอ๋ออยู่นั่นไอ้เหี้ยมึงโดนคาร์บอยยิงชิบหาย
หมามันคือลูกเสือ
เดี๋ยวนะไอ้พวกที่มันไปบุกยาวทำไมไม่ดันเข้ามาในบ้านวะเกิน30 วิแล้วเว้ย รอบ2ถ้าใครเกินบินแม่งออกไปไม่ต้องให้มันเล่นเริ่มจับเวลาใหม่30 วิ ไม่เกินนี้ game ต้องจบ
เดิน โอ้ยเหี้ยระเบิด
เย็ดเป็ดเอาให้จบตายแล้วช่างแม่งเอาให้จบอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยไปโดนแต่ระเบิด
ไม่เหลือคนสุดท้ายคือนายแม่
เฮ้ยนายแม่รู้กติกาแล้วเนี่ย
นายอำเภอเหลือคนสุดท้ายเลย
ไม่ต้อง save score
บวกเลยพี่อีฟ
นายอำเภอสู้เขา
นายอำเภอสู้เขา
นายอำเภอ
ขอไว
ๆทำกับเขาแบบ
เอาแบบเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้พวกคุณพลาดอ่ะไม่กระโดดเข้ามาชะลอกันอยู่ข้างหน้าประตูอ่ะทำเพื่อนตาย2 คนอ่ะโดนระเบิดออกมา
ระเบิดแม่งไอ้เหี้ยมากอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยเลย
มันต้องอย่างงี้ ดันเข้ามาเร็ว
ไอ้เหี้ยโดนแต่ระเบิดไอ้สัตว์กูแม่งเอ้ย ติดแต่ระเบิด
ยาวเช้าเฮ้ยยาวเช้าเฮ้ย
มีค้างเอามีค้าง
ยาวเช้าเฮ้ย6 5 4 3
จบ
น่าจะไม่ตายแล้ว
แล้ว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยรำคาญระเบิดที่หายมันตี
ระเบิดโคตรเยอะ
โดนระเบิดไม่ก็ตายครึ่งทีมไอ้เหี้ย พูดถึงไอ้สัตว์
ปิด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 
เหี้ยแล้ว
มีเรารอด
จะยิงได้แล้วไอ้
เฮ้ยฝั่งตั้งรับมีแค่ผมกับเฟิร์สเองนะฮะ ที่เหลือก็เป็นยุดยุดเป็นน้องๆเข้ามาร่วมสนุกกับเรา นี่
แม่
เรารอดแล้วมีเราตาย
เฮ้ยพี่ตอนน้าปิดระเบิดดีกว่า
อ่ะโอเคตาหน้าปิดระเบิดถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ในกติกานี้
เอไม่เฟี้ยงระเบิดละกูไม่เฟี้ยงละ
ไม่เฟี้ยงระเบิดตามก็ได้30วิ game ต้องจบกติกาเดิม
บนดีกว่า
ทีมแดงมีหน้าที่ดักยิงทีมน้ำเงินมีหน้าที่บุกยิง
โอ้
เฮ้ย
พี่ไบได้หนูอ่ะ
เอาได้หนูเอาได้จริงเหรอ
ไป
ยิงหนู
กระโดดปุ๊บแตกปั๊บเลยพี่เอ๋ฆ่าตัวตาย
เย็ดเป็ด กูโดนลูกหลง เอามันเอามันเออใครไม่ตายเอ๋เกินเวลาทุกรอบเลยเว้ย
โอ้แม่งเอ้ย
ใครเล่นเอ๋วะเกินเวลาทุกรอบเลยว่ะ
เอ๋ไม่วิ่งไง
ก็ไม่อยากวิ่งไง
ไม่อยากวิ่งรอบหน้าบินออกไปไม่ต้องเล่นเอาคนอื่นมาแทน กติกาเป็นกติกา30วิเริ่ม ทักษะใช้เอาเอง
โอ้ยเฮียตายอีกแล้ว
โอ้ยเฮียระเบิดลืมหลบไอ้สัส
กูโดนแต่เฟิร์สตลอดเลยเลย
นี่เราทำอะไรกันนะมี
กูโดนเฟิร์สตลอดเลยเนี่ย
เออ
เอาดิบ้านมาแล้วเว้ยบ้านมาแล้วเว้ย
แล้วเอ๋ก็ไม่ตายทุกรอบรอบหน้าเตะไปเลยไม่ต้องให้เล่น
เขาไม่รู้อ่ะไม่ได้อยู่ในเทสเปล่า
ก็บินไปเลย เนี่ย มันเสียเวลาไหมเนี่ย แล้วกูจะให้มาฝึกทำเฮียอะไร
บุกเลยบุกเลยไม่ต้องไอ้นี่หรอก
เดี๋ยวถ้าเห็นอีกรอบ
บวกแหลกอะไรประมาณนั้น
ถ้าเห็นอีกรอบนะ
วิ่งเลย
มันคิดผิดแล้วถ้าเล่นใจตุ๊ดอย่างนี้มาเล่นมาซ้อมอย่างนี้ ไปยิงบอทดีกว่ามั้ง โอ้โห ยัดเป็ด
เฮ้ย พี่เฟิร์สเกือบตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยรอบนี้ทีมน้ำเงินมาเฮ้ย เฮ้ยไรเฮียนี่ไปเอบนได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย ไปเอบนได้ไงวะเดี๋ยวพวกมึงเฮ้ยมันไปเอจุดวางได้ไงเนี่ยเฮ้ย
มันบักแล้วเฮ้ย
มันไปได้ไงอะ
ควยมันมีมินบล็อกไว้ไหมอะพี่
ไอ้สัตว์กูงงมากมันไปได้ไงเนี่ย
มันเก็บ inspectability มาไว้พี่
อะไรนะขออีกรอบ
เฮ้ยมันไปได้ไงวะ
inspectability
อ้าวมีคนที่ตัวระเบิด เฮ้ยไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันไปได้ไง
เออไปได้ไงวะทีน้ำเงินปล่อยหลุดไปได้ไงวะ
ติดวา
มันมุดไปได้ไงวะ
ไปทาง A ด้วยนะไปทาง A นะประเด็นน่ะ
คือว่ามุดไปก็ไม่น่ารอดอ่ะเข้าใจปะ
30 วิทีมแดงตั้งรับทีมน้ำเงินมาไว้
เปิดล่องหนเปล่า
อะไร invisibility
โอ้ยระเบิดเชี่ยเอ้ย
โอ้ยพี่แม่ง
เวลาเวลาเวลาดูเวลากันด้วย
ล็อกไว้พี่บอลล็อกไว้
ผมไม่อยากจะร้องไห้เลยครับ
ตาย
โอ้เข้าหัวไปเต็มเต็ม
ระเบิดพวกมึงหมดยังไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ย
เข้าหัว
โอ
เอ้ย
ไปเต็ม้เต็ม
ย ทีน้ำเงินยังไม่คมพอ
กูยิงไม่ทัน
รอบหน้าเราเป็นน้ำเงินบ้างเฟิร์ส
นี่ทำไมเราเป็นอย่างนี้กันพี่
ไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นแม่งเลย
ดีดีดี30 วิแต่ก็ยังเคลียร์ไม่หมดแบ่งกันดีทีน้ำเงินอ่ะไปยาวไปยาวสัก3
เดินไปไหนกันหมดวะ
คนเทไปหน้าสัก5หน้า5ยาว3
กูว่าเฮียนี่ไม่รอดเย็ด
โอ้โหเหลือสาม
รอดได้ไงวะ
ไงล่ะ
รอได้ไงวะเหลือสาม
ด้า
แพนด้าคุงเรา
แพนด้าคงอึดอึดแพนด้าอึด
กติกาเดิมเล่นแม่งอยู่เงี้ย
แต่ว่านางมนโทนี่วะ
ขอกระหายกระหาย โอ้ยหมวกหลุดโอ้โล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 
โอ้แบม
เฮ้ยโซฟิวไม่ตายเออ
อ่ะ
เดี๋ยวโอ้โหดันเข้ามาในบ้านแล้วเว้ยโอ้โหพระเจ้า
เฮ้ยฟิวไม่ตาย
โอ้
วิ่งวิ่ง
โอ้ยเหี้ย
โว้โว้โว้
ติดหลังมีไอ้ระเบิดติดหลังมี
โอ้ชิตเย้
เร็ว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 
ไอ้เฟิร์ส
โอ้ยเฮีย
เออมันต้องแบบนี้30เป๊ะเราที่ 30 เป๊ะ
ตูดแหกไอ้สัส
30เป๊ะเกมจบ
32
อย่างนี้คือผ่าน
สามสอง
30เกมจบ30ขอแบบเมื่อกี้ วินตัดสิน
ไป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 มิเราเข้าทางยาวเว้ยมิว้าย
นั่นไง
ไปเลยสองไปเลยเอา
รอบหน้าต้องปิดระเบิดเลย
เอา
ไอ้เหี้ยระเบิดมา
เห็นใจทีมน้ำเงินอยู่
พ่อมึงตาย
ว้ายโซฟิว ว้ายนั่นกูหัวชิบหาย เออ
เอาอะไรอินเอาอะไรชิด
เล่นโดน
เหลาเหลา
ยิงเยอะไปไม่รู้
มีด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 จนมีด
เอาละแบม
อ้าวเหลืออีแบมอีแบมอีแบมอยู่ไหนอีแบมอยู่ยาวชัวร์
อยู่แบบอยู่ฐาน
อีแบมแรมน้อย
อีแบมอยู่ไหนวะ
อยู่บ้าน
อีแบม บ้านกูใช่ไหม
ห้องเขียว
เฟิร์สเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไงยังไงเรียบร้อย
บ้านมึง เมื่อกี้พันโดนปะวะ
เอ้ ยไม่ติดที่โหล
โดน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เข้ามาไอ้
สบายสบาย
สลับฝั่ง
ติดระเบิดอะ
ต้องสลับฝั่งแล้วปิดระเบิด
ขนาดนี้เล่นกันเองเหอะเต็มห้องเลย
กติกาเดิม
ค่อยนี่อยู่
รอบนี้
เอ้ยแต่สีแคน 7K นี่ก็แบบกลมกลืนกับเราดีนะ
เดี๋ยวนะคือกำลังงงแล้ว
FG 7K ค่ะ
ทีมน้ำเงินมันจะรู้กติกาเราไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรยังไงทีมแดงก็ต้องบุกมายิงอยู่แล้วใช่ไหม
อืมใช่
อ๋อ
30 วิ
คืออยู่ฝั่งไหนก็บุกทุกรอบอ่ะ
บุกทุกรอบ30 วิเกมต้องจบเล่นกันยังไงก็ได้ขอกระหายกระหายหน่อยอ่ะวิ่งไปยิงวิ่งไปยิงอ่ะแย่งกันยิงอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหม
มา
ไหนนะคะ
เริ่มเลย ขอดู
ตัง
เอาเลยนี่ผมฟุกได้ไหมห่าโดนแต่ระเบิดแม่ง
นิวปิดระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เมื่อกี้เราน่าอยู่ทีมแดงเนอะมีปาระเบิดตรงนั้นตายเป็นว่าเล่นเลย
ต้องไปกันสองคนมีเราขึ้น
ขึ้น
ตรงนั้นน่ะเดินไปยังไงก็ตายหลบไม่รอด
ว่า
เกิดใกล้ทางไหนวิ่งไปทางนั้นน่ะ
รหัสลับรหัสลับดู map กูดู map กูเห็นไหม
โอเค
30 วิ เร็ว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 
แต่แล้ววะ
อัดตัวกูพังเลย
ดิมี่นี่วะสวัสดี
ไอ้เหี้ยมึงให้กูยิงก่อนได้ป่ะ
เอ้าบ้า
ใครวะ
เฮ้ยใครมายาวเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนายแม่มาไงโอ้ยาวรั่วโอ้ เร็วเร็วเร็ว2 วิ2 วิ 1 0ไม่ทัน
วาย
เฟิร์ส
อยู่ไหนวะ
ไอ้สัสไม่ได้รู้เรื่องเลยมันน่าจะดู map อย่างน้อยเพื่อนตายตรงจุดล่าสุดมันยิงสวนขึ้นมาก็น่าจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
โทษครับโทษครับ
โทษครับ
โทษครับ
ว่ายาวมันมาเยอะกว่าเฟิร์สนั่นไง
ไอ้เหี้ย
เอามัน อย่าไปหยอง
ไป
เร็วไป
เร็วๆดูเวลากันด้วยสหาย
โดดด้วยดิโดด
สหายครับดูเวลากันด้วย
อะไรเราไอ้สัตว์หยองอะไรเราโถ
เหลืออีก10 วิสุดท้าย9 8 7
ไอ้เหี้ยทีนั้นมัน
5
หัวไปไหนหมด
4 3 2 1 0ไอสัตว์กูวิ่งมาไม่เจอใครเลยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่วิ่งหนีพวกกูดิพวกกูวิ่งมาหาแล้วอ่ะวิ่งหนียังเหี้ยอะไรหรอ
ไอสัตว์ตายให้กูเถอะ ไอ้เหี้ยกูกาดโดนสองตัวไม่ตายเลย
สามแยกขึ้นบนมาแล้ว เอาดิห้องรับ
อ้าว
ทีมแดงควานไม่เจอเลยฝึกควาน
โดนแล้ว
เอาสับปืนอยู่อีแบมร้องไอ
แบม
อีแบมโอ้รอบนี้เวลาเกินไปเยอะ
นี่แหละ
เกินไปเยอะฮะ
ทำไม
ยังไม่ใกล้เคียงกับรหัสแดง
เอาไงก็ได้ให้ไวที่สุดอ่ะ
หายเจอดิโถ map แม่งเชี่ยไม่ได้กว้างเหมือน Battlefield ชิบหาย map เท่านี้เอง
เ
โอ้ยใส่หัว นายหิวหิวจริงๆอีก14 วิสุดท้าย3
ดันมาเจอกันแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
เอ้ย ยัดเป็ด
ไกลตัวนึง
ผมมีวา
ไล่ดิไล่ดิไล่ดิดูเวลาด้วยไล่ดิ
บัก
บักแล้ว2 1 0หมดเวลา30 วิภารกิจไม่สำเร็จ
อุดรยังไง
อัดกำแพง
ยังไงอุดรยังไงอุดรยังไง ยิงไปสุราษฎร์เลยสัตว์
จังหวะนี้ยังไงฮะปั๊บเรียบร้อย
8 นัดฉันให้เธอ
เลือดเหลือ110
อย่ากังวลใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปสนเรื่องกระสุนเหลือแค่ 7-8 นัดก็ยิงได้ วิ่งไปยิงเลยขอไวๆ
ไอ มุนไปจะ
อะไรของพี่วะ
เฮ้ยล่างดันเฟิร์สดูซ้ายไว้เฟิร์สนั่นไงสายเข้าเชี่ย เฟิร์สเอ้ย
ไปไปไป
เร็วเร็วเร็วไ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 ว9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
การเดียนอยากดังอีกแล้วไม่ทำตัวอย่างนี้ดิ
เลยไป1 วิ
ไอ้เหี้ยกูขาบนเขาเร็วบนบนบน
บนเขาเร็วบนบน
ไอ้ตังบอกยูเซอร์ดีว่า ไม่ต้องไปบีบัก
เอาเลยเฟิร์สเฉาะเลย
เอ้า
ส่วนบนเอง
นายหิวนายหิว
โอ้โหแม่งเป็นบอยแบนด์แล้วชิบหาย ไม่ตายให้กูด้วยนะ
บนบนบน
บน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 
บ๊ายบาย
สองตัว
ตายแล้ว ที่ใบอยู่แท่นที่ใบอยู่แท่น
ไปเก็บไอ้เหี้ย
จบพอดีเลย
พวกหลุด ทัน30 วิทัน
แต่มันต้องมีไอ้นายหิวตัดมาแน่เลย
นายหิว นายหิว
ยิง
นายหิว
ปืนลั่นว่ะ
อ่านเกมออกแล้วมีแม่งมาอยู่คนเดียวเลย
โอ้ โอ้ยบนเอาเว้ย
เหี้ยกูจะยิงได้แล้วไม่ได้ยิงรัดกู
โอ้ยตายดิมหมี ลงไป เร็วเร็วเฟส9 8 7
แท่นโดนแล้วตาย
5
ตายแล้วเมื่อกี้ตายแล้ว
3
อยู่บีบ้าก็ทำ
2 1 0หมดเวลา
บนระวังบน
อยู่บนเฉลย
เมื่อกี้มันเดินสวนไปอ่ะเมื่อกี้
ไปได้ไงวะเมื่อกี้เดินสวนไป อยู่บนอยู่บนอยู่บนมาเอามันไปที เอ้ยจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหเรียบร้อยลั่นละบาย ลั่นละบาย
แตกในกันเลยทีเดียวเชียว
เดี๋ยว
ลั่นละบายปะทะอีแบม
อีแบบเมื่อกี้ก็โง่โง่อีอ่ะ
อะไร
แม่งกูละขำ
ใครขึ้นมาวะ
ยังไงครับห้องลับครับเฉลย
ห้องรับ
ปล่อยแม่งแอบอะไร
ห้องขอรับ
เร็วๆดิควานหาดิโอ้โหทำไมไม่ควานมายิงมัน
ขอรับ บีบัก
บัก
บีบักขอรับ
บักบัก
ทีมแดงบุกหน่อยดิควานหาให้เจอดิ
ไอ้ควายบุกแล้วก็แอบอยู่นั่นแหละ
ควานหาให้เจอสิโว้ย
เราจะไม่เป็นมีไประวัง
นายหิวนายหิวมาเว้ยจังหวะนี้นายหิวนั่นแตก เฮีย
โอ้ย
เร็ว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 
ไปบนมีบนมีบนมีนัด
โอ้โหบนเพียบเลยโอ้ยจังหวะนี้การเดียนปาดไปสอง
โดดแล้วโดดแล้ว
เออบน
บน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 
บนบนไป
ไอ้หน้า
เอาละฮะสามแยกครับสามแยกครับจังหวะนี้ยังไง30วิทันไหมเรียบร้อย30วิ
เหี้ยอะไรสัตว์
เกียไอ้หน้าหมีอ่ะ เดินสวนกัน
ไปแล้วบุกแล้วบุกแล้ว
ไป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 
มึงสั่งอะไรเนี่ยไอเดียนฟังไม่รู้เรื่อง
เรียบร้อยเฟิร์สไปแฮมแลนด์แล้วกู
กระเดียนเนี่ย
เอา
โอ้ยเชี่ยโอ้
โอ้ยขอบใจมาก
10วิสุดท้าย10 9 8
กูไม่ให้เขาดอเล่นแล้วเหี้ย
5 4 3
จะโดดแท่นตัวหนึ่งจะโดดแท่น
2 1 0เรียบร้อย
ไปโดด
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ไอ้เหี้ยพูดเขาก็ไม่ได้ยินอยู่ดีแหละ
ว่าแพ้
โอ้ยลูกสองสองเออนี่เป็นไงล่ะไอ้เป็ด
เอาดิพี่อีฟเอาดิเอาดิเย็นแค่มุมนี้มุมนี้
มึงรู้จักกองทัพป่ะกองทัพก็คือพี่อีฟอะ
ปราบเซียนเลยพี่
เออเออเด็ดโต
คุยไว้ซะเยอะเลย
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาอยู่ในความทรงจำ
ทีมแดงทีมแดงด้านหน้าช้าไปหน่อยหรือเปล่า นายหิวไปอีกแล้วนายหิวยิงไปอีกแล้วฮะจังหวะนี้ปื้ดปื้ด
ใจ เหลือเกิน
เรียบร้อยนายหิว
บนบนยิงดิ
โอ้ยเชี่ยไม่ตาย บนเพียบเลย
บนบนบน
รุ่นมัน
ลากมาเลยตัวนึงตายแล้วโดดไปเลย
นัดดูหลังที่มึงโดดหันหลังให้เขาทำไม
ไอ้พวกแอบฐานเตะไปเลยดีกว่าเฟิร์ส
โอเคจำชื่อไว้แล้ว
เฮียข้างบนอากาศหลุด
บนบนน่ะที่เล่นไอเนี่ยพระอุดรน่ะพระอุดรน่ะ
จำชื่อไว้ละ
บอกว่า
อยู่บ้านฐานตัวหนึ่ง
อยู่บ้างอยู่บ้างไปฐานแดงตัวหนึ่ง
โอ้ยนัดเลือดมึงไม่น่ารอดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวางไปเลย
เอไก
จะมาทางเอ
เอไกเอไก
เอไก
แท่นแล้วจะแท่นแล้วเอไกอยู่เอบน
ยักยักมันเป็นงักงัก
ให้ไม่เล่นนี่ให้ไม่เล่น
บอกฮัก
นัดตายแน่นัด
นัดเหลือ2เองใจเย็น
เรียบร้อย
แน่จริงอย่ากู้ดิแน่จริงอ่ะ
โอ้ยมันรอบสุดท้ายแล้วหนูเฮ้ย
จุย
ก็
ตาสลับฝั่งได้เลยไหม
game จบได้ไวแต่ยังไม่ทัน3 วิรอบ
หมดเลย
ยังกระหายไม่พอนะ
แต่หนูก็ได้ที่สองนะคะ
เสียงใครวะ
ป๋าเดี๋ยวผมมาแป๊บนะกินข้าวก่อน
ไม่ต้องแดกไม่เคยแดกได้ไง
พี่กินมาทั้งชีวิตแล้วนะพี่
เข้าใจป่ะวันนี้กูยังไม่ได้กินอะไรไง
แม่ทัพไงพี่แม่ทัพยังอยู่นี่
ไหนใครจะเติมฝั่งนู้น
ทัพแม่ทัพ
ใครจะออกคนไหนจะออก
ตังนิลนนท์คอนเฟิร์ม
นิลนนท์
ใครจะแทนไอ้อะ ไอ้
พี่ไอ
ไอไม่เล่น
งั้นก็พี่ท่านอ่ะ
นิลนนท์
ไอ้ท่าน
ไม่ใช่นิลนนท์อีธาน 3A
เรียกไอ้ท่านมา
แอบเล่นมีไรแชร์
แอบเล่น
มันไม่เล่นว่ะ
มันไม่เล่น เอาไงดี ไอ้เฟิร์สอยู่ฝั่งนู้นแหละ
เสียแบงค์ไงเสียแบงค์เขาก็อยู่นะ
เอาคนที่มีใหม่อ่ะ
เล่นอย่างนี้ไม่ต้องใช้ไหม30 วิ รอบนี้จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นถ้าหลังจาก30 วิใครไม่ตาย
เอาพี่ท่านเข้าเกม
รอบหน้าจะหมดสิทธิ์เล่นทันที ดิมมี่
ก็จะไปนอน
บอก 7K ด้วยดิ 7K รู้สึกว่าจะไม่ค่อยตายเลยว่ะ
อ่ะพี่อีฟอะนะ
7K
ไหนอะ
รอดคนสุดท้ายตลอดเลยว่ะ
อ๋อเราปะ ได้เจอแล้ว
อ๋ออะไรของมันวะ
ยศหอยมันคือยศอะไรอะมี
อะไร
ATS ยศหอยอะ
อะไรวะยศหอย
มันดูเหมือนหอยอะ อยู่หลังหมีอะ
สู้เลยไก โอเค
เมาเป็ด
ดันเดิมใช่ไหม
กดโหลดกดโหลด
เอ๊ะ
รอบนี้เพิ่มความเข้มข้นขึ้น ถ้าเกิน30 วิแล้วใครยังไม่ตาย บิน ก้าวยาวๆถ้าคิดว่าวิ่งไปแล้วทางไหนไม่เจอก็วิ่งไปอีกทาง
กูไม่ถ้ากูเลย30 วินี่กูปาระเบิดตายเลย
ฝั่งนู้นมีกบฏด้วย
มันไม่มีระเบิดนะสิ
เออเว้ยไอสัตว์
มึงต้องคอตัวเองให้เหลือหนึ่งก่อน
อนุญาตให้ใช้พกบอมดีไหมพกบอมอย่าไปยิงคนอื่น เอาไว้ยิงตัวเอง
ไอเฮียแม่งป้องปังป้องปังกันที่หายอะไรแหลกไอสัตว์
ตรงอื่นไม่ได้ยืมป่าได้ใช่ปะล่ะ ไปไป
มาแล้วมาแล้วโอ้
ไอหิวยังอยู่ปะวะสัตว์เอ้ย
หิวแม่งเล่นดี
นี่ในหิวป่าไปแล้วตัวนึง
โอ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยยาวมาหน่อยเดี๋ยวไปรับแล้วกัน
เห็น
ดิมวิ่งเร็วดิมดิมวิ่งดิมดิมวิ่งวิ่งให้ยาวกว่านี้ที่เร็ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห เลือดป่าแม่งไม่น่ารอดอ่ะ
ลุมซ้ำในช่องแคบเอ
นายหิวนายหิว
เฮ้ยได้ top ว่ะ top หนึ่ง
นายหิวแม่งเล่นดีเฮีย
ชื่อหิวจริง
มันหิวไอ้สัตว์
มีโควต้ามีโควต้าเฮ้ยป่าแล้ว 7K ป่าแล้ว โอ้โหยัดเป็ดโอ้โหเหี้ยเรามีทีมแดงหายมา15 วิ top score
คือเมื่อกี้กูวิ่งไปโดนกัน
top 15 วิ เจ็ดเป็ดเอ้ย
15 วิเอาเว้ย
สถิติสถิติ
เอาให้12 วิเอา12 วิ12 วิ
สถิติพวกกูอยู่12 วินะเว้ย
วิ่ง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 
มาดิรอบนี้ตายสัตว์ตาย ตายตายไม่ตายไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้แม่งโคตรถึกเลยเนี่ย
ตายไม่ตายไอ้เหี้ย20 วิรอบนี้
เหี้ย
ใครไม่โดนเลยวะ
พวกแม่งถึกไอ้สัตว์
กาดไม่ตายเลยนะเฟิร์สนะ
รถถังฝั่งทนไอ้เหี้ย
กาดไปไม่ตาย ต่างคนต่างกาดมา
ซ้ายเหลี่ยมขวา
ชนกันเร็วๆชนมาชนมาตาย ตายอ้าวเหี้ยไวกว่าเดิม13 วิ13 วิ
เลยเหี้ยตกโคตรเยอะ
ไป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 เยอะเลย
เออ
เหี้ยโคตรหนุกอ่ะ
ไม่ใช่สัตว์แต่ว่ายิงนะเว้ยมึงเลงด้วยนะแบบไม่ใช่สัตว์แต่ว่ายิงนะเว้ย เลงด้วยโอ้ยเหี้ย
ใครวะยิงไม่โดน
ตายตายตายทีมแดงทีมน้ำเงิน 7K ถอยว่ะ 7K ถอยว่ะยังไงจังหวะนี้ 7K 7K ก็เรียบร้อย
โอ้โหตกที่แบบ
ไอ้เหี้ย
พร้อมใจพร้อมใจกันมาเอไม่มาทางยาวเลย
เพื่อนปาเลสไตน์นี่ว่ะ
ใครมายานี่มันวางบอมได้แล้วเนี่ย
มันต้องอย่างนี้ ฝึกจนกว่าจะชำนาญ
โอ้โห
แม่งกระโดด
โอ้โหพระเจ้า เปิดลงไป
เฮ้ยยาวยาวยาว
ยาวแน่เลยดิมจ๋าจุบุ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 ลุจุบุลุจุบุลุ
ขี้โกง
โคตรจะหา
ตายเลย
เหี้ยหนุกหนุกหนุกไอ้สัตว์หนุกกูชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยตาสุดท้ายแล้วนะเนี่ยดูดิ
ว่านะดิมมี่ดิมจ๋า
อย่าตายอย่าตายบุกบุกบุก
ไอสัตว์ยาวไม่มาว่ะ ไอ้เหี้ย
ยิงยิงยิงไปวะไปวะ
จบแล้วแหละจบแล้วแหละเรียบร้อย
เขาตัดหัวมันแล้ว
เฮ้ย top score แดงเมื่อกี้ใครวะ
ต่อต่อต่อ
จะเป็นใครอ่ะ
เปรี้ยวเงาะ
งอ
ไอ้บอก user ด้วยว่าเอาให้เร็วที่สุดอ่ะ
ใครอ่ะใคร
ดัน
ใครอยู่กับยุทธมีคนอยู่กับยุทธด้วยเหรอ
กดเลยกดเลยเร็วเร็วเดิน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 
รันระบาย
รับเฮ้ยไอ้รันเร็วหนึ่งสองสาม
เออ
ไม่คุยรู้เรื่องเหรอพี่
ใครเปอร์เซ็นต์ในทองไหม มาบุกบุกเร็วพวกเรากองโจร
เอาทีมแดงเล่นเทเอหมดเลยเทเอให้หมดเลย ทีมแดงนะเทเอให้หมดเลยถ้ารู้สึกว่าดันมาแล้วยิงแล้วหมดแล้วแต่ทีมยังเหลือทีมน้ำเงินยังเหลือหันกลับไปยิงที่ฐานได้เลย คือมันต้องมีทีมน้ำเงินอ้อมนั่นแหละ
เร็วๆดิ
แต่หลักๆแล้วเทเอให้หมดเลย
ลาเวนเดอร์ปูทีวีทีวี
หรือจะมีคนมีไมค์คนหนึ่งทีมแดงดันมายาวก็ได้ถ้าตัวเองตายก็ค่อยบอก คิดว่าคงไม่มีใครดันไปยาวเล่นเอกันทั้งนั้นเลยเออเอหมดเลย ดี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 เอาให้มันจบๆไป
ไอ้เหี้ย
โอ้โหแตกแตก เจ็ดเป็ดตายกูเนี่ยตาย
15
วิ
สกอร์
อ้าวชนะเหรอกูนึกว่าแพ้
ชนะไปแล้วลูก เฮ้ยนายหิว
เอพอย โกโกโก้
โอ้โห ตู้หู โอ้ย โดนลูดเยโดราชัน sniper มีมีดบินด้วย ตัวสุดท้าย
ไอ้เหี้ยกูเล่นปืนอะไรกูก็ยิงไม่โดนเลยไอ้สัส หรือกูโดนแย่งวะไม่เข้าใจอะเนี่ย
ลันระบาย
กูไม่เข้าใจจริงๆแล้ว
แสดงว่าเข้ามาแล้วค้างไงเลย อย่าได้แค่วิ่งไปตายก็พอแล้ว ขอไวๆ
เนี่ยไอ้เหี้ยกูยิงได้แล้วเว้ยแต่ไม่มีคนยิง
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตาย
บอลลง
เออเออเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้หลังฟิน
โอ้โห
หลังฟินเลยจังหวะเมื่อกี้
ยอดเรื่องเป็นเรื่องกระทอด
เบื่อเบื่อ
อะไรทอด
ไอ้แน่ไอ้เฟิร์ส กูรอเสียงตีนอยู่
ยาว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 
บอลอยู่บอลอยู่บอล
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยยุงส้นตีนอะไรตอนนี้เนี่ย
บอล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 
เฮ้ย ไอ้สัตว์ยุง
อยู่
วางแล้ววางแล้วระวัง
โอ้โหจะอุตส่าห์วายเนาะ3 2 1ปึ๊บเรียบร้อย ตามกติกาของเรา โอ้โหแม่งเป็นบอยแบนด์แล้วชิบหาย เอากระโดดด้วยกระโดดด้วยเอา
ลอย
เก็บลิง
ยอดเทเดเชนไม่เไก่ทอด
ไก่ทอด
แปลว่าอะไรวะ
วะ
บอกว่าสุดยอดเลยทีเดียวเชียวข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ทอด
เอพอย ด่วน
เฮ้ยทำไมสกอร์น้ำเงินมันเป็นศูนย์วะ ไม่เอาหน่อยใช่โอ้โหจังเลยบอกว่าขอสัก win เถอะ
โอ้โหตาย
ไอ้สัตว์กระโดดเป็นลิงเลยเป็ด
โอ้โห
อ้า
5-0
ฝั่งนั้นมีปืนหรือเปล่า
โดด
เป็ด
มีดิแม่งยิงกูตายเอาตายเอาเลย
ตายแล้วเอาเลยเหรอโหดเกิน
โนะ การซ้อม30วิในคลิปนี้ ตัดจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกันต่อคลิปหน้า หลักสูตรนี้
บ๊ายบาย
ไม่ต้องใช้สมอง
มีแต่คำหยาบคายเฮีย
ไม่ต้องใช้สมองวิ่งยิงอย่างเดียว
บ
ตามนั้น
บ
โบยโบย
บอยบอย
บอย